สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ นัดแรกของฤดูกาลนะครับ ฤดูกาล 2019-2020 ครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเล่นที่ลอนดอนสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ มาดูรายชื่อ 11 ตัวจริงครับเริ่มฝั่งเวสต์แฮมก่อนผู้รักษาประตูเป็นลูคัสฟาเบียสกี้ครับ แผงหลังก็มีฟาเบียนายบ มาซัวกูซาบาเลตาแดนกลางเป็นมาร์คโนเบิลแจ็ควิลเชียร์ เฟลิเป้แอนเดอร์สันนะครับ ยามาเบรนโกปาโลฟอนอลส์และหน้าเป้าเป็นฮอลเลอร์นะครับส่วน Man City ครับผู้รักษาประตูเป็นเอเดอร์สันครับแผงหลังก็จะมีเอริกลาปอก โอตาเมนดี้ซินเชนโกคาร์วอเกอร์แดนกลางเป็นโรดี้เควินเดอบรอยดาวิดซิลบาและตัวรุกก็เป็นราฮิมสเตอร์ที่เบนาโดซิลบาและ ซิโวกุนอาเกโรนะครับ บอลยาวครับแล้ว ลึกไปถึงเอเดอร์สัน ฤดูกาลที่แล้วครับ Man City แชมป์เก่าครับ แต่ว่าป้องกันแชมป์ได้ครับฤดูกาลที่แล้ว จบที่ 98 คะแนนครับ น้อยกว่าฤดูกาลก่อนหน้านั้น 2 คะแนนนะครับ ส่วนเวสต์แฮมครับจบอันดับที่ 10 นะครับ เก็บไปได้ 52 คะแนน แต่ว่าปีนี้ Man City จะ รักษาแชมป์ได้อีกปีหรือเปล่าเอาครับท่านขวาคาร์บโกเปิดเรียดมาบอลลึกไปถึงฟาเบียสกี้ครับ ฟาเบียสกี้ออกบอลมาครับบอลมาที่ยามโบเลนโก โรโฟนอลส์ไปที่ซาบาเลต้า บอลไปแล้วครับ ลาป็อกถึงก่อนแย่ไปคืนเอเดอร์สันคาร์บเกอร์ให้ซิลบาเสียบอลให้ฮอยเลอร์ วางมาที่เฟรเบแอนเดอร์สันแล้วซัดลูกนี้แผ่ไปตรงตัวเอเดอร์สันครับ ดาวิดซิลบาเสียบอล เกือบโดนครับ เบโดซิลบาให้เดบรอยเบโดอีกครั้งคาร์บเกอร์ไหลมาดาวิดซิลบาไปได้ซิลบาไหลเรียกมาที่อาเกโรโอ้โห1-0โอ้ชุดแรกของ Man City ครับโอ้แล้วได้ประตูเลยครับนี่ครับ นี่คือทีมแชมป์ ฤดูกาลที่แล้วครับฤดูกาลที่แล้ว3แชมป์ครับโอ้โห แชมป์จากเกาะอังกฤษ เอาหมดครับ แม้กระทั่งสัปดาห์ที่แล้วด้วยครับคอมมิวนิตี้ชิลด์ครับ โอ้โหแต่จังหวะนี้ ลุยมาครับ โจมตีจากทางด้านขวาครับ ครับ เบโดซิบาแล้วซิบาครับตอนแรก เกือบจะไปไม่ได้ครับสุดท้าย ตบเข้ากลางให้เซลกุนอาเกโรครับ แปรเรียดเข้าไปครับ เอาละครับ แชมป์เก่า Man City นำไปแล้วครับ มาโดโบ จ่าย แรงออกข้างครับ ลูกทุ่มของ Man City ครับ ซินเซนโก้ทุ่มไปให้ดราฮิมสเตอร์ลิง ติดมาร์คโนโบ ยามาเรนโก วางไปที่ฮอลเลอร์แต่มันแรงครับ ก็เป็นการเจอทีมเก่าอีกครั้งครับของ เปียกินี่นะครับ ฤดูกาลที่แล้ว Man City บุกชนะ ที่ลอนดอนสเตเดียมแห่งนี้ครับ 4-0 แล้ว pre-season ก็เพิ่งจะเจอกันนะครับ พรีเมียร์ลีกโทรฟี่เอเชียนะครับ Man City ชนะไป 4-1 ครับ เดี๋ยวยบอ้าวจ่าย เคลียร์ ไม่ดีเองครับไปติดสเตอร์แต่เป็น Man City ได้ทุ่มครับ เซจินโก้ทุ่มมาเดบรอย ดาวิดซิลบา แล้วดีดไปไม่ถึงอาเกโร่ครับ บอลอยู่ที่เฟลิเป้แอนเดอร์สัน ข้ามมา โนโบแย่ถึงก่อนครับบอลอยู่ที่ฟาเบียนา ขึ้นไปที่ฟาเบียสกี้ วางยาว บอล เป็นของเวสต์แฮมครับเฟลิเป้แอนเดอร์สัน เปิดบอลมาที่เปาโลฟอร์นอส แล้วผู้โหเป็นโยโก้ซัดตรงนี้ติดมือเอเดอร์สันครับ ครับเวสต์แฮมได้ลุยบ้าง วิลเชีย มาที่มาโซคูโดนแย่ไปแล้วแล้วจะเป็นเกมโต้กลับของ Man City อาเกโรให้เบโดซิลบา ดูว่าเลือกซัดเองครับแพ้ว่าไปตรงตัวฟาเบียสกี้ครับ เกือบ จะเสียประตูครับ เวสต์แฮมเกือบโดนลูกสองครับบุกอยู่ดีๆครับ ไควอลเกอร์ มาที่โรดี้ เฮนเดสไปไม่ถึงอาเกโรติดยบ วิเชียไปที่ฟาเบนา ฟาเบอเดอร์สันไปที่แจ็ควิเชียอ้าวก็ จ่ายแรงครับ เอวิซิลบาครับให้มาที่โรดี้ เดบรอย อาเกโรให้ราฮิมสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงไหลอาเกโรไปขวาเวลซิบาไหลมาแล้ว แรงครับ ทำให้ราฮิมสเตอร์ลิงเล่นไม่ได้ บิวเชีย นอก จ่าย เสียบอลให้กับแมนซิตี้ครับโรดี้ โอตาเมนดี้ไปให้ซิลบา คาร์วอเกอร์ เอโรซิลบาอาเกโร เอโรซิลบาแล้วไหลมาที่คาร์วอเกอร์ จ่ายติด ซาบาเลต้าครับ แมนซิตี้ได้ทุ่ม วอเกอร์ทุ่มมาครับแล้วเวลซิบา จับไม่อยู่ครับเดบรอยมาโตโบคืนกลับไปที่ลูคัสฟาเบียสกี้ ครับ เก็บได้เกือบหมดแล้วครับแมนซิตี้ อาเกโรกระชากไปอาเกโร เดียบเคลียร์ออกไปครับ แหมข้างหน้าปล่อยให้มีฮอยโลคนเดียวนะครับ คาร์วอเกอร์ ดาวิดซิลบาครับ เปโดซิลบาเซลกุอาเกโรไม่ ได้ฟาวนะครับ ฟรีคิกของ แมนซิตี้ เดบรอยเปิดมา เก็บได้ครับซิลบา เดบรอยให้ดาวิดซิลบาซิลบาไหลไปที่ราฮิมสเตอร์ลิงปาโอ้โห โอ้ไม่ได้ครับไม่ได้ลูกที่สองครับโอ้โหราฮิมสเตอร์ลิง โอ้ สัปดาห์ที่แล้วเซอร์ลิงก็มีโอกาสทำแบบนี้ครับแต่ว่ายิงชนเสาครับ โอ้แต่คราวนี้ หลุดกรอบออกไปครับ โอ้โห เฉียดไปนิดเดียวครับ ยังนำเพียงแค่ลูกเดียวครับแมนซิตี้ จ่ายลูกนี้ลึกไปถึงฟาเบียสกี้นะครับ โอ้แล้วก็จบครึ่งแรกครับ เวสต์แฮมครับตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่0-1ครับ ชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลใหม่ครับ แมนซิตี้นำเวสต์แฮมอยู่ 1-0 ซ้ายครับสเตอร์ลิง เดบรอย ซินเชนโกชิงกับเดบรอย เดบรอยแล้วซัดลูกนี้โอ้ยโดนเสาโอ้โห โอ้เกือบจะ 2-0 ยังได้อยู่ครับแมนซิตี้ ไพวอลเกอร์หลอกแล้วให้เดบรอยเดบรอยเปิดไปหาวอลเกอร์ตบเข้ากลางติดฟาโบเวน่าครับโอ้โห จะโอ้จังหวะนี้แจ็ควิลเชียร์โอ้โห เกือบจะเสียท่าครับ โอ้โหแล้วเวสต์แฮมจะสวนไม่ได้ครับแมนซิตี้เก็บได้อีกแล้วลาป็อก ไปที่เดบรอย เชนเชนโก ซ้ายครับเซอร์ลิงแต่ว่าไม่ผ่าน ยาโมเรนโกบาที่เนโบครับวางไปซ้าย เสียบอลอีกแล้วแบโรซิลบาได้บอลแบโรซิลบาไปที่โรดี้ แบโรซิลบาจ่ายติดทางด้านฟลอฟอนอส ซาเบต้าครับไปขวาครับยาโมเรนโกวางยาว ลึกครับ โอตาเมนดี้ ซิลบาครับไปเบโรซิลบา คายวอลเกอร์บอลฉลับ เซอร์ลิง ต่อส้น บอลอยู่ที่ซิลบา ซิลบาติดบอลฟอนอเซอร์ลิงไหลไปที่อาเกโรทันอาเกโรแล้วโอ้โหไม่ได้จบครับ แต่ว่าได้ลุ้นต่อครับเป็นลูกเตะมุมของแมนซิตี้ครับ เวสต์แฮมเอา ลานซินี่ครับลงไปแทนฟาโบเฟนเดส โรเตโมเซอร์ลิงเปิดมาแล้วเดอบรอยโอ้โหขึ้นโขกหลุดกรอบออกไปครับ โอ้ยังแค่ 1-0 ครับโอ้ ฟาเบสกี้ยืนขาตายไปแล้วนะครับโอ้โห เบโรซิลบาครับให้ซิลบา ดาวิดซิลบาไม่ผ่านแจ็ควิลเชียร์ครับ แจ็ควิลเชียร์ให้ฮอยเลอร์ สายฮอยเลอร์สับฮอยเลอร์เปิดไปที่ลาซินี่บอล กระดอนมาแล้วมาลาซิตี้อีกที่หนึ่งติดบล็อก เดอบรอยนะครับ แล้วแมนซิตี้จะสวนเซอร์ลิงไปขวาเอาแล้วครับแมนซิตี้จะได้สวนแล้วเบโรซิลบาข้างหน้ามีอาเกโรครับเบโรซิลบา จ่ายติดมาร์คโดเบิลครับ เกมโต้กลับของแมนซิตี้ น่ากลัวจริงๆครับ อ้าว เดซันใจติดดาวิดซิลบา โรดี้ ติดฮอยเลอร์แต่ยังได้อยู่ครับเดอบรอย วางไปไม่ถึงซิลบา ของเกมลุยต่อครับแมนซิตี้ออกซ้ายครับซินเชนโก ลาป็อก เรียบร้อยให้ดราฮิมเซอร์ลิงไหลต่อที่อาเกโรโอ้โหนิดเดียวครับมาซาบาเลต้าหวดออกไปครับ ลูกทุ่มของแมนซิตี้ ซินเกโรทุ่มมาครับดราฮิมเซอร์ลิง ซิลบา ดาวิดซิลบาติดลาซินี่แล้วเวสต์แฮมจะได้โต้หรือเปล่าครับฮอยเลอร์ไปมาร์คโนโบ ลาซินี่แล้วดีดไปขวาที่ยาโมเลนโก ตบเข้ามาลาซินี่ให้ฮอลเลอร์ไปเอาแล้วครับยาโมเลนโก ไหลเรียดแล้ว <laughs> รอนลึกไปถึงไอเดซอนครับ เริ่มมีโอกาสให้ได้โต้กลับเหมือนกันครับเวสต์แฮม ยบ ไปที่มาซูอาโค มาร์คโนโบ ยูเชียครับไปที่ฟาเวียนา ยบวางยาวแล้วมงมาติดโอตาเมนดี้ครับ เชนโก้ ยัง มีฮอยเลอร์มาแต่เอาตัวรอดได้ครับเชนโก้ให้เดบรอย ดราฮิมสเตอร์ลิง โดนเก็บออกข้างครับ เป็น ลูกทุ่มของ แมนซิตี้เวสต์แฮมเปลี่ยนอีกคนครับเอามิเชลอันโตนิโอครับลงไปแทนฮอยเลอร์ แมนซิตี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เรียบร้อยให้สเตอร์ลิง อ้าวจับโอ้โห กลายเป็นลูกทุ่มของเวสต์แฮม อ้าวเรียบร้อยเก็บได้ครับอาเกโรดีดไปที่เบโดซิลบาแต่มาบอลแรงไปถึงฟาเบียสกี้ครับ ตามหลังเพียงแค่ลูกเดียวยังมีโอกาสครับเวสต์แฮม โอ้โหแต่ว่าแนวรับแมนซิตี้ก็ยังเก็บได้หมดนะครับโรดี้ โอ้โดนอาโตโนจัดไปแล้วแต่จ่ายไม่ผ่านครับแล้วบรอยให้อาเกโรติดลาซินี่ครับยบให้มาซูอาโค ยบข้าม บอลเป็นของเวสต์แฮมอยู่ครับมาซูอาโค ไปที่เฟลิเป้แอนเดอร์สัน บอลยังไม่ออกครับบอลมาที่ดาวิดซิลบา เบโดซิลบาครับโรดี้ คุณอาเกโรข้ามไปที่เบโดซิลบา แล้วไหลไปที่ดาวิดซิลบาครับตอกส้นเบโดซิลบาให้มาแล้วเติมรอยโอ้โห ได้เตะมุมครับ โจมตีจากด้านขวาอีกแล้วครับฝั่งของเบร์นาโดซิลบาครับ จังหวะนี้เดอบรอยโอ้โหน่าจะโดนบล็อกนะครับ เข้าพรวดตรงนี้ ลูกเตะมุมของ ไม่ได้ครับโอ้โห Man City ยังไม่เปลี่ยนนะครับโอ้โหส่งเครสเวลลงไปครับเป็นฝั่งเวสต์แฮมเปลี่ยนครบแล้ว <laughs> ยังไม่เปลี่ยนนะครับ Man City แล้วโอตาเมนดี้ ให้ที่โรดี้ครับ ไคลวอลเกอร์ เบร์นาโดซิลบาครับไหลไปที่เซลกุลอาเกโรอาเกโรโดนเกี่ยวแล้วบอลอาเกโรได้ครับอาเกโรติดฟาโบเอนาครับ ลูกทุ่มของ Man City ครับอาเกโรทุ่มมา เดวิซิลบาทด2นาทีเท่านั้นครับเดอะบรอยโดนจิ้มอ้าว Man City จะสวนแล้วครับอาโตนิโอ ไปซ้ายครับ ถึงติดคายวอลเกอร์ โอตาเมนดี้ ไม่น่ามีปัญหาครับ3แต้มของ Man City จบครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับบุกมาชนะเวสต์แฮม1-0ครับประตูชัยจากดราฮิมสเตอร์ลิงนะครับ ไม่ใช่สเตอร์ลิง ประตูชัยนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ สนุกนะครับ ประตูชัยนี่ครับก็คือเซลกุลอาเกโรนะครับ <laughs> พูดผิดขออภัย นี่ครับอาเกโรแปรเข้าไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ใส่กระดิ่งนะครับไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ก็เปิดฤดูกาลแล้วนะครับสัปดาห์นี้ก็ แฟนทีมไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะครับคู่นี้แข่งจริงวันเสาร์นะครับ 6:30 นนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับผมต้องลาทุกท่านไปเลยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ